เขาเรียกว่าอะไรคะอันนั้น
สวรรค์สัปปาค่ะ
เสาวรสเหรอคะ
ชาวรสสับปะรดค่ะ
มันคือเสาวรสค่ะ
สับปะรด
เสาวรสค่ะ
สับปะรด
ตกลงอะไรลูก สับปะรดหรือเสาวรส
ชาวบุกลินดูป่าบุกลินนะ ชาว วา รส สวัสดี สับปะรด
ตกลงอะไรกันแน่พี่น้อง
สับปะรด
เสาวรสใช่ไหมคะ Bena แล้วมันอร่อยไหมคะ
สับปะรด
อร่อยไหมคะอาจจะเสาวรสหรือสับปะรดก็ได้มันอร่อยไหมคะ
สับปะรดมันอร่อย
กินหมดจนหยดสุดท้ายปะคะ คือของโปรดเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห
โอ้ยไม่เอาลูกพี่ Bena ยังกินไม่เสร็จค่ะ เอ้า เสร็จแล้วเหรอคะ
แล้วค่ะ จะไปเล่นต่อ
โอ้ยตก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 